ได้เฮกันทั้งตำบลเลขทะเบียนงูจงอางยักษ์เลื้อยเข้ารถเก๋งออกตรงเป๊ะ รวยกันเป็นแถว หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 โดยรางวัลที่ 1 ออกหมายเลข 943598 รางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 รางวัลออก 729 727 รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 รางวัลออก 154 200 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัลออกหมายเลข 79 ภายหลังการออกรางวัลมีทั้งผู้ที่สมหวังและผิดหวังจากการออกรางวัลในงวดนี้ แต่ที่สร้างความฮือฮาสุดๆ คงเป็นรางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกหมายเลข 79 ซึ่งไปตรงกับทะเบียนรถที่มีงูเลื้อยเข้ารถยนต์ ตำบลรำพัน อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี ก่อนเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี จะเข้าไปตรวจสอบและช่วยกันจับงู โดยพบงูตัวใหญ่หนีอากาศร้อนเข้าไปซุกอยู่ใต้ฝากระโปรงรถยนต์เก๋งโตโยต้าสีขาว หมายเลขทะเบียนกไก่ททง 1979 จันทบุรี กระทั่งเจ้าหน้าที่ช่วยกันจับไว้ได้ เมื่อมาวัดขนาดได้ยาว 4.25 เมตร วัดรอบตัวได้ 29 เซนติเมตร และมาชั่งน้ำหนักได้ถึง 15-16 กิโลกรัม ซึ่งเป็นงูจงอางเพศผู้ที่ใหญ่และยาวที่สุดจากที่เคยจับมา แต่ที่ฮือฮาคงเป็นทะเบียนรถกไก่ททง 1979 จันทบุรี ที่ไปตรงกับรางวัลเลขท้าย 2 ตัวที่ออกหมายเลข 79 ในงวดวันที่ 16 เมษายน 2567 ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากข่าวสดค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ